ไอพี่เบียร์ไอเด็กกับโลก
แม่คะแบงค์ว่าหนู
แม่แม่ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวอัดเสียงอัดเสียงส่งให้แม่เอง ทั้งทั้งที่ไอเบนไอเบนพูดแล้วก็แบงค์พูดด้วยเอาสองอย่างสองคนเลย แม่จะได้รู้
แล้วแม่ แล้วแม่ผมก็ตบมือ
We have no choice but to.
เอ้ลูก หาเรือเยอะๆเลย
บราโวบราโว
เรา
เดี๋ยวแม่แม่จะเข้าข้างหนู
โอ้ยไม่
Introducing your champion.
สวัสดีเอ้ยผมรู้ผมจะได้แคปคลิปแคปโต
กับโตศิรัต
ในรัฐ โดบังชิงกิ
บางยงชิกิ
แค ปโตชิรัต
Reckon we crash land this puppy
โดบังชิง
ตรง
there.
กิเอ้ย
นี้คนต้องลงเยอะแน่เลยไม่ไม่กูจะบอกว่า
อ๋อคนนี้ลง กันเยอะ
Spotted an enemy.
วิฝูงอยู่
เยอะจังวะ
เฮ้ยแต่เอาจริงไหมยังไม่เจอโปรเลยนะ
ก็โปรมันเป็นไป Predator หมดแล้ว
เอาจริงไหมถ้าเกิดเรา re-rank อ่ะเราไม่จำเป็นต้องรีบเล่น rank อะไรนะพี่เบียร์
เออ
เดี๋ยวเราเจอโปรเยอะเล่นประมาณเนี้ยกำลังมันอยู่
จะนำฝีมือจริงกำลังเข้ามา
ชอบเล่นเวลต่ำๆเนี่ยเป็นไงเวลต่ำแม่งไม่โปรเลยนะ ไม่โปรสักตัว ไม่มียิงหัวยิงตัวอย่างเดียว
โปรดิวเซอร์
มีคนมาก่อนก็ค่อยฟังมัน
ไม่มี
Attention. Attention. There is a
เนี่ยตรงนี้มีของให้ฟาร์มฟาร์มได้อยู่นะ ฟาร์ม ทำอะไรวัยรุ่น ไอเวสถ้าส่งให้พี่เบียร์ดูแล้ว ทำอะไรวัยรุ่น
ว้าว
เออเออ มันต้องเออเบียร์ต้องรู้จักทำอะไรวัยรุ่น ทำเอง วิ่งกล่องม่วงของ ใครได้ก็ใครดีก็เร็ว
แค่เร็วก็ดี
ใครมาแย่งบาร์ไม่ได้เอา
เดี๋ยวอ่ะเฮ้ยพรุ่งนี้หนังพรุ่งนี้ดูหนังดีกว่า
พี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้แย่งเบนเบนอย่าโทษพี่ดิ <laughs> ร้อนตัวร้อนตัว
อุ้ยนะครับดวงข้ามถูกหรอ
ไม่ได้แย่งแต่จะวิ่ง หน้าตามมาบ้านผมแล้วก็เดิน
เอ้ยพี่พี่จะไปหาพี่จะไปหาแบงค์แบงค์มันบอกมีเกาะม่วงอ่ะ แล้วพี่อยู่ข้างหลังบ้านพี่จะไปล่าง
เปล่าถ้า ผมว่าถ้า
<laughs> ตีกันดิ
ผมว่าถ้าพี่เจอของพี่อาจจะแบบ
ไม่พี่จะไปหลังบ้านเห็นบ้านหลังบ้านมันมีมันมีห้องบ้านหนึ่งอ่ะ
อ๋ออ๋อไม่
เฮ้ยเกาะอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ย
หาใช่ไหม
เออหลังบ้านเห็นบ้านมันมีบ้านหนึ่งอ่ะพี่ว่าจะไปแล้วทีนี้แบงค์ก็บอกว่าเฮ้ยพี่เบียร์ พี่ใครมี เกาะ
Evo shield here,
ผมนึกว่าแบบพี่เดินเพลิน
level two.
เออ
แล้วแบบว่าผมกลับไปดูบ้านดูก่อนว่า ไอ้กระสุนปืนได้หาย
พี่ไม่ได้กดเลยเลย <laughs> ไม่มี
ปืนอยู่แต่กระสุนไม่อยู่เกมบั๊กนะเกมถ้าเกมน่าจะบั๊ก
เห็นไหม เห็นไหมอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่ามาโทษพี่
มีแต่ปืนแต่กระสุนไม่มี
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมน้องทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ต่อ
เว้นกระสุน
<laughs> พี่ไม่เก็บ พี่มีตุ่นเยอะละเต็มเลยเต็มตัวเลย
ใช่ไหม
คือข้าวิ่งคนเดียวอย่างเปรี้ยวอ่ะ ล้มอะไรก็ ก็นั่นแหละ
ทำอะไรวัยรุ่น
Evo shield here.
เฮ้ยแมวเกาะเท้าเฮ้ย
ไม่เอาเกาะโอ้โหเฮ้ย
ชอบนี่แหละเนี่ยเห็นไหมมันล้มคนแรกเอาหน้าถ้ามันล้มอีกไกลๆเราวิ่งหนีดีกว่าพี่เบียร์เริ่มตามมันแล้ว
เฮ้ย เออปล่อยไป ปล่อยปล่อย
แล้วสเกล
แต่เกาโคตรกาก
<laughs>
แต่เกาล้มอุ้ยอุ้ยแบงแบงมันจะเฮ้ยแบงแบงมันจะมันจะ เออรู้ไปไม่ได้
เขาสำคัญอ่ะมันก็ตกใจอ่ะ
ฉันเลย
อย่างสุดอะ
ไว้กระโดดกระโดดมาปืนอ่ะ เออแบบจังหวะนั้นแบบเอ้ยสวัสดีเพื่อนข้าสวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับ
ต่างคนต่างสะดุ้งอ่ะวิ่งตรงตรงขอบมอนิเตอร์แล้วว่าหันไปจ้าเอ๋เจอแม่งพอดีแหละ เฮ้ย
โคตรสุดอะ
เอ้ยข้างในมี เกาะม่วง
Looking for some loot here.
แต่ไม่มีการให้เปิดทำไงวะ
นะในการไหนถ้ามีการ
หาดิหาดิ
Seconds, rings far.
การ์ดการ์ดการจะยิงการจะได้คือเขาบอกต้องยิงไอ้ตัวบอลลูนอ่ะบอลลูนลอยอยู่
อ๋อไอไอไอม่วงม่วงอะเหรอที่มันลอยอะ
ใช่ใช่พี่ที่มันกลมลอยๆอยู่อะ
เฮ้ยมันอยู่ห่างเลยอ่ะ ตรงนั้นเดี๋ยวดูแมปให้โอ้โหไกลแมปอีกแล้ว ทำอะไรวัยรุ่น เฮ้ยเสียง
ใครยิงอะไร
ในเมืองใหญ่
Got me eye on an enemy nearby.
ทำแกนยังไง
Attention, the champion has been eliminated.
มี โอก้าหรือบีหรือกิฟต์พิซซ่าข้าต้องการจี
กิฟวิซ้าย ขุยซ้ายมือ้เรานี่แม่งอย่างมันมือ
โอ ยอีวาลูก วาลูกพ่อ
Ring closing.
เอเวอร์ไซ อสุรกาย
จะโอมานี่นะ
ครับผม
อุ้ยปีนไม่ได้ ไงวะ ไออาคารอะไรเงี้ยตรงนี้มันปีนไงวะ
มันเปิดไม่สุดเลยดิ
ไม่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 ได้ไม่ได้ปีนตรงนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย ใครเรียกเพื่อนมา เฮ้ย
Target over there.
เดี๋ยวใครเรียกเพื่อนตรงนี้
เฮ้ยเชี่ยเฮ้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 ย
เจ็บเจ็บ
Enemy spotted. Reloading.
Recharging my shield. Check it out. Care package coming in.
วิ่ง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 เลยวิ่งเลย
ต้องกลัว
ก็แปลว่าที่ รู้สึกตอนนั้นก็คือไอ้ตรงนี้ ชัดเลย
วิ่งเข้าเมืองละ
โดนรับแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ จ้ำมันจ้
วุ้ยได้ยาแล้ว
ำเออมันอยู่ตรงนั้น
Half gone, half left.
ไม่อยู่หน้าค่ะ
Enemy over there.
นี่มีคน
Contact with target.
ป้าอ๋อพี่เบียร์ ใจก็ดุดอยู่ ของมงก
เฮ้ยเฮ้ย มีมี
กำลัง
ดูถัดจากอาคารมีอีกอ่ะอาคารหน้าอีกอ่ะ
Contact.
บนนี้อยู่ข้างบนนี้
Making contact with enemy.
เฮ้ยพี่ยิงอยู่
ไปไปไปลงล่างลงล่าง
อ่า
Placing a portal.
กล่องโคตรเยอะ
เอาบน โต
I set the portal.
ถอย
Fire.
มา
Reloading.
รู้รู้
เฮ้ยจะแตก แล้วยังไม่ได้ที่เครื่องอ่ะ
Contact with target.
เออ
Launching me knuckle cluster.
เฮ้ยมาแล้วข้างหลัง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 
Here comes the
อะไรวะ
มาแล้วเรากำลังลงบันได เฮ้ยเฮ้ยลงเชือกลงเชือกลงเชือกผมเจอ ข้างบนนี้ไม่มี
We just killed us the killer.
พี่ช่วยแบงค์หน่อยอยู่ทางนี้
Bodies.
พี่พี่ทำอะไร
สายจุกว่ะโทษโทษโทษ
พี่อยากกระโดดนะกระโดด ไอ้วงในบันได ไอ้เจ็บถอย ชาร์จไปก่อยแบงค์ ชาร์จก่อนนะเดี๋ยวเองเห็นไหมเห็นกล่องไหมเนี่ยแบงค์ตรงซ้ายไม่มี พี่พี่ชาร์จชาร์จแบตชาร์จเกาะก่อนชาร์จอะไรก่อนนะ
โอ้
I'm down.
เอ้ามันลงมาแล้วนะวะ
โอ้ยพี่ต้องฟังเสียพี่มันลงมาอีกรอบไม่เดี๋ยวหรอก
อุ้ย
น่าจะตรงเวีย ดาดฟ้าคนหนึ่ง มันขึ้นดาดฟ้า ลงบันไดไปแล้ว ไอ้ยไปอยู่ดาดฟ้า ตอนที่แบตอยู่ดาดฟ้า ขวาขวามือขวามือ ได้ค่ะ เฮ้ย เพื่อน กอทอง กอทองยัง
พี่จะเป็นปุ๋ยว่ะแต่พี่อยู่ตรงบันไดนะจะเป็นปุ๋ยละ
อุ้ยนะนานที่ตั้งประมาณสามสิบกว่าวิ
สามสิบเลยเหรอ
เออตรงบันไดอะตายกันตรงบันไดสองคนเลยถ้าไม่ผิดอะพี่เบียร์อยู่ข้างล่าง นี่ไงพี่เบียร์อยู่ข้างล่างแบงค์วางบนท่อนี่ พี่เบียร์อยู่ข้างล่าง อย่า
ทำอะไร
ผมยาดีแบงค์
อ๋อ
จะต้อง ถ้าได้อยู่ ไปดูด้วยว่าพออยู่ปะใกล้ๆชุบใกล้ๆ เก็บเอากลับกลับกลับมาเอากลับมาถ้ามีโพโทอยู่มั้งถ้ามีมั้งไอ้โลอ่ะ ดีนะที่ข้าบอกเองทันพอดีเลยว่า เฮ้ยมีรอยเท้าใช่ไหมข้าเจอจอยแล้วเห็น นานนานนานอยู่ เลยไหมเลยเลย
เข้าวงไปเก็บของใช่ปะ
เออนั่นต้องเก็บดีจะเอาไง คือต้องยอมยอมโดนผมตายอ่ะ ชีวิตอ่ะไม่ทันทันปะวะ
โอเค ทันทันอยู่
เฮ้ย
Now for the right choice.
ต้องไปเก็บของ
Back in it. Your mom didn't raise no sook.
ที่เราต้องเก็บของ
Rings near with thirty on the clock.
ไปไป ไปเลย ยี่สิบวิเข้าข้างในเลยพี่มายัง
Let's move.
มาแล้วมาแล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าข้างในเลย ชั้นสองมีของอยู่ เก้าวิต้องเก็บให้เร็วนะเร็วนะ
ขึ้นไปเก็บ
ต่อไปนี่เจ็บมากเลยนะ เก้าวิแล้วเก้าวิแล้ว
เฮ้ยบันไดไหนวะ
Patching myself up.
หาบันไดไม่เจออะ
Heads up. The ring's moving.
Healing. I'll walk it off.
มายัง
แป๊บนึง
เก็บของยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
Healing up. Eyes are open though.
มันไม่มี
สรุปว่า
มันไม่มีนี่หรอวะโอโต้เหรอ
Check it out. Care package coming in.
เป็นเด็กก็ ไม่มีด้วยโอ้โหตายละ
เฮ้ยผมตายว่ะ
บันเดดบันเดดมีพี่มีพี่
อ๋อมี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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่แบบมีผมมีผมผมมี
Patching myself up.
อ่ะเข้าวงไป
คนไกลอ่ะเอ้ยวุ้น
Let's go this way.
พ่อมาพ่อมึงงี้
อ้อมยังไงอ่ะ
Healing.
ไม่ได้หรอกเราต้องเข้าตรงข้างล่างนี้อย่างเดียวอ้อมไม่ได้
Give me a sec.
อ้อมอ้อมอ้อมไม่ทันอ้อมไม่ทันอ้อมไม่ทัน เข้าตรงๆไป เข้าตรงๆเลย
เข้าตรงๆอ่ะเข้าใจ
เออต้องเข้าตรงๆไปต้องยอมเข้าตรง
โอ้โหโคตรแรง
ดี เห็นแล้ว เด็ด
ยา
Patching myself up.
นี่เลย
Listen, let's move here.
Healing my wounds.
ต้องต้องเดินแล้วปั๊มเดินแล้วปั๊มเดินได้แป๊บนึงแล้วก็ปั๊ม
Void jumping.
Healing. I'll walk it off.
Healing up. Eyes are open though.
โคตรเจ็บเลย
ไอ้มันทิ้งเพื่อนเหรอไอ้นั่นมันทิ้งเพื่อนเหรอวะ
ไม่ใช่มันมันมันเกาะเกาะออก
โคตรเร็ว
เทน
Replicator on its way.
ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนมันไอ้หมอหมอมันยังไม่ตายหมอมันยังไม่ล้ม
ไปออกเทนแต่โดนยับเทนมันสอง
คน มีคนอ่ะปา รีบปั๊มปั๊มยาเอ้ยวงเอ้ยวงยังอยู่แถวนี้เล่นหน้า
Using a Phoenix kit.
อยู่
Healing up. Eyes are open though. Might be something good this way.
เออปั๊มเกาะให้เต็มเลยมียาอะไรกันไหมน่ะ
มี
เกาะกลางถ้ามีแค่ชิ้นเดียวเอง
พี่มีแต่เกาะเล็ก
ต่อมาก็มีที่หนึ่งกันแล้วมีก่อนเลขแปด
เฮ้ย เราเล็กกับยา
Patching myself up.
แต่ผมว่าเกาะเล็กมีเยอะอยู่ได้
พอยาสองอันพอ
ปืนปืนการปืน
Syringe here.
ส้มเยอะอ่ะเราต้องเดินหน้าข้างหน้ามีคนอยู่อ่ะมีคนเดินมาอยู่ผ่านมานานละนานละนานละขึ้นสีขาวแต่มีการยิงกันเกิดขึ้นที่นี่ด้วยเล่นแถวนี้ก็ได้รอแถวนี้ก็ได้รอแถวนี้ก็ได้รีบเฮ้ยบวกกันเท่าไหร่กันอ่ะ
สี่ห้า
เบียร์
ห้าร้อยห้าร้อย
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยห้าร้อย
เดี๋ยว
เท่าไหร่ผมไม่ได้รู้
สามสิบครับ
บวกหมดผมบวกแบกทีมมาน้อง
โอ้
รอไปเลยเราเราไม่รีบเพราะมันเหลืออยู่ห้าคน
เองไปสแกนที่ห้าโมงบีบแล้วเองมาอยู่
Might be something good this way.
ก็สแกน สแกนออก
อืม
เช็คคน
แม่ต้องจริง
Target spotted.
ๆจ้ะโอเครอรอรอเติร์ดเติร์ดหลังเลยรอรอ
Let's go this way.
ดิเฮ้ยมันต้องเข้ามาข้างหน้า
โหสนายยิงกันโดดาเลยเว้ย
Ring movement in progress.
เฮ้ยสไนไอ้นี่ด้วย
Already inside the ring, fellas.
Package being
ถ้ามันเหลือสักสามปียังพอได้นะ
Next round's on me.
Let's explore this way.
เฮ้ย พี่ว่าใช่จำแพดปะวะ
พอวงต่อไปบีบเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเคลื่อนไปไหนเราก็เคลื่อนเป็นวงตัวสุดท้ายไปเนาะแล้วเราจะเป็นพวกเอิร์ธเอิร์ธหลัง เฮ้ยผมเกาะแดงน้องๆคิดว่าไงครับอีโวจากเกาะฟ้ามาเป็นเกาะแดงอะโคตรมากเลยแต่จริงๆก็คือไม่ได้เกาะแดงหรอกผมขโมยเข้ามานี่แหละเมื่อกี้
เออกูเห็นกูเห็นกูเห็นดูอยู่ดูอยู่ กล่องแดง
เตรียมเตรียมเตรียม
ขึ้นไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนกล่องกูเห็นอยู่
แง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 
กำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลย
แง
Cancel that.
ไปเลย
เหรอ
ไม่มี
โอเคเรา
Let's explore this way.
โอ้
ล่างอยู่ใต้ดินแบงค์ ดูทางเข้าอ่ะ
เออข้างล่างข้างข้างหน้านี้มีทางใต้ดินอยู่
ใช่ไม่ทางทางเป็นทางใต้ดิน ขึ้นไม่ได้มันไม่มีทางช่อง ใต้ดิน
อันนี้ไม่ใช่เหรอ มันก็ใต้ดินนี่เออก็จะมาดักยังไง
ใช่
อ๋อ ไม่มีเฮ้ยไม่มีไม่มีรอยเท้า
ไม่เปิดมีว่าห้อง ลับด้วยว่า ลับนะ
เฮ้ยแถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มีคน
One minute.
เฮ้ยมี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 
Ring's not far.
มีมีมีตีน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 ว่าผ่านไป
เฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโดนไอ้กูหนึ่ง
Hostile right here.
สอง สาม
Stand back. Enemy here, fellas.
Contact with target.
Here comes the old knuckle cluster.
Reloading.
น้องงั้น ขอขอ
Enemy down.
ปล่อยปล่อยปล่อย
อยู่ยังอยู่
Go along. Thermite away.
ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน
Throwing Arc Star.
มาชุบเพื่อน ต่อถอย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  เฮ้ยมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนแล้วมาชุบเพื่อนแล้ว ตรงผมได้ไหมมาตรงผมได้ไหม
There goes the frag.
ล้มล้มจิมตาล้ม
Joker's shooting at me.
Phase. Let's go this way.
เกาะเกาะเกาะ ปั๊มเกาะ นะ
Juicing the shield.
ข้างหน้าผมเจ็บมาก
ครับปั๊มเกาะไปนึง
อะไร โคโน่ไปหาโคโน่ไปหา
They spotted.
ตัวละโคโน่ละ
Portal's ready.
นี่มีคนละ
Recharging the shield.
อืม
ต้องเก็บของอ่ะต้องเก็บของมันอ่ะ
มันมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยติดโอ้โห
ลงคนหนึ่งลงคนหนึ่งลงคนหนึ่ง
ติดไอ้แบงค์
ล้ม
Knuckle ducks are out.
พอติดวัน
เฮ้ยตรงนี้อยู่นี่ เฮ้ยแม่งเอ้ยโดนอ้อมว่ะ
โอ้ย หลังอื
ใช่ใช่มันมันเป็นมันเป็นของจีน
ม
จีน
เฮ้ย
ไม่ขอโทษ
ใครได้กอดทองมันอะกู
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เกาะท้อง
พี่
เดี๋ยว
เออ
อ้าวเจ็บจบดี
อ้าว สองเกมเหรอ สองทีมสุดท้าย
เราเรา มันเหลือสองคนเหรอ
อืมก็ตายไปตัวหนึ่งอะ
ใช่อันนั้นที่อื่น สาม
อ๋อสาม
แต่แต่เปิดเพลงเหมือนโลกอะว่ารักก่อน ภาพโฟโต้
ติดติดผม
เออยิงยิงระเบิดไอ้แบงค์วิ่งเข้ามาพอดีเลย <laughs> ติดติดไอ้แบงค์กระโดด
เฮ้ย
ไม่พันเหรอครับหกร้อย
พี่เห็นเห็นเห็นไหมเห็นเลยไหม
ครับ
เห็นผมไหม
ไม่เห็นละพี่ออกมาก่อนแล้ว
ผมแบบก็ไม่โหดนะครับสี่สี่สี่คิว
เฮ้ยผมไม่อยากบอกว่าตาที่แล้วพันเก้า
ตายแล้วก็เจ็ดนี่ ยิงได้เยอะยิงได้เยอะกว่าเล่น normal อีก normal เจอแต่เวลสูง